สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมต้นเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ กุมารทองที่ผมได้เช่ามานะครับ และที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็เป็นกุมารทองของสำนักอาจารย์เมฆทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะแอบมาเล่าประสบการณ์เล็กน้อยนะครับ กุมารทองทุกองค์ที่ท่านเห็นในตอนนี้นะครับสี่องค์นี้ ผมจะบอกว่ามีประสบการณ์ทุกองค์ครับ ไม่ได้โม้ไม่ได้หลอกครับ เรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงนะครับกล้าสาบานต่อหน้าพระพุทธกล้าหมดนะครับ สาบานต่อหน้าศาล สาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมกล้านะครับ มีประสบการณ์ทุกองค์นะครับ ที่ท่านเห็นเนี่ยสี่องค์เนี่ยมีประสบการณ์หมดนะครับ อ่า เริ่มตั้งแต่องค์ที่เก่าแก่ <laughs> ไม่ใช่เก่าแก่สิเริ่มตั้งแต่องค์ที่อยู่กับผมมาแรกๆเลยนะครับ องค์แรกๆเลย องค์นี้ครับ ชื่อว่าหนูพายบุญนะครับ องค์นี้เนี่ยมีประสบการณ์อ่าเรื่องเข้าฝันนะครับเขามาเข้าฝันผมนะครับ เห็นเป็นเด็กอายุประมาณ สิบสาม สิบสี่ ปีนะครับ เป็นผู้ชายนะครับ มาเข้าฝันผมนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ผมเนี่ย จะขายละขายกุมารทององค์นี้นะครับ เนี่ยองค์เนี้ย องค์สีน้ำตาล สีสีไข่นะครับ องค์แรกเนี่ยนะครับ ผมว่าจะขายนะครับ ตอนนั้นนะครับ ก็เห็นเขาเงียบๆไปนะครับ หลังจากที่ฝัน ก็เงียบไปประมาณเกือบปีนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเอ้าลองขายดูสิ พอผมจะขายโพสต์ขายไปเท่านั้นแหละนะครับ อยู่ดีๆก็รู้สึกสงสารขึ้นมานะครับ เหมือนแบบว่า เหมือนแบบว่าเราเนี่ย ไม่อยากจากเขาไป ไม่อยากให้เขาจากเราไป เหมือนแบบว่าเขาอยากอยู่กับเรา เขาทำให้ผมเนี่ย สงสารเขานะครับ เหมือนว่าเขาเนี่ย จะร้องไห้ถ้าเขาไปนะครับ รู้สึกสงสารว่าเขาจะไปอยู่ที่ที่ไม่ดีนะครับ เขาจะเลี้ยงไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า รู้สึกสงสารขึ้นมาทันทีนะครับ นี่คือประสบการณ์ของ องค์แรกนะครับ หนูพายบุญนะครับ ต่อไปครับองค์ที่สองนะครับ ที่อยู่กับผมมา ก็ ไม่กี่เดือนนะครับ เพิ่งผ่านมาได้เดือนนิดๆเท่านั้นเอง เดือนกว่าๆนะครับ นั่นก็คือ หนูบุญเก่งนั่นเอง องค์นี้นี่ประสบการณ์ล้นเหลือนะครับ มาวันแรกผมบอกตรงฮะ มาวันแรก ผมคุยกับกุมารทององค์นี้นะครับ หนูบุญเก่ง ผลปรากฏว่ามีของตกครับ เป็นขวดน้ำตกนะครับ อันนี้คือปาฏิหาริย์วันแรกนะ แล้วก็วันต่อไปนะครับ ผมก็ลองขอนู่นขอนี่ ขอเรื่องค้าขาย ก็ได้ผลสำเร็จนะครับ ขออะไรก็ได้นะครับ ขอเรื่องค้าขายเนี่ยแกจะเด่นมากนะครับ หนูบุญเก่งเนี่ยจะเก่งมากเลยเรื่องค้าขายนะครับ ต่อไปอันนี้อันนี้หนูบุญเก่งนี่เคยเล่าแล้วนะ เคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับ หลายหลายเรื่องแล้วนะครับ ในประสบการณ์คลิปเก่าๆก็มีนะครับ เกี่ยวกับประสบการณ์หนูบุญเก่งนะครับ ต่อไปองค์ใหม่ล่าสุดนะครับ อันนี้ยินดีนำเสนอนะครับ องค์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ องค์นี้ชื่อว่าหนูบุญโชคนะดูดูดูนะครับ ดูใต้ฐานครับ ชื่อว่าโชคเห็นไหมอ่าหนูบุญโชค องค์นี้องค์ครูนะครับ ของอาจารย์เมฆก็ชื่อว่า หนูบุญช่วยนะครับ อันนี้ไม่ได้เขียนชื่อนะครับ อ่านี่นะครับ เวลาคุณสั่งกุมารทองกับอาจารย์เมฆเนี่ย คุณสามารถเขียนชื่อได้นะครับ ให้อาจารย์เขียนได้ อันนี้ชื่อโชคนะครับ เรียกเต็มๆว่าหนูบุญโชคนะครับ อันนี้องค์นี้เป็นองค์ครูก็ไม่ต้องเขียนนะครับ เนี่ยคุณสามารถที่จะเขียนหรือ <coughs> ตั้งชื่อแล้วก็เขียนลงไปในใต้ฐานลงตรงฐานอของกุมารได้เลยนะครับ สององค์เนี้ยเนี่ยสององค์เนี้ยที่เนี่ยมีองค์เนี้ยหนูบุญโชคกับหนูบุญช่วยนะครับสององค์เนี้ย มีประสบการณ์ครับ คืนแรกเลย <laughs> นะครับ แม่งคืนแรกผมนี่ได้ทำพิธีคือแบบมาปุ๊บเนี่ยผมก็ทำพิธีอย่างถูกต้องเนาะนะครับ คือเราต้องทำนะครับ ไม่งั้นเขาจะไม่แสดงฤทธิ์เราทำผิดวิธีเขาก็ไม่แสดงฤทธิ์ให้เราเห็นนะครับ คือมาแรกถามว่าต้องทำยังไง คุณไปดูในคลิปเก่าๆครับ เกี่ยวกับ วิธีเลี้ยงกุมารทองให้เฮี้ยน แล้วก็ให้แรงทำยังไงนะครับ คุณต้องไปดูวิธีการนะครับ ของคลิปเก่าๆที่ผมลงไว้นะครับ คือต้องทำให้ถูกวิธีนะครับ ไม่งั้นเขาจะไม่เฮี้ยน เขาจะไม่โชว์ฤทธิ์ให้ท่านเห็นนะครับ เขาจะไม่แสดงตัวให้ท่านเห็นนะครับ ว่าเขามีดวงจิต นะครับ แต่ทุกองค์นี้มีดวงจิตหมดนะครับ สององค์นี้นะครับ วันแรกที่ได้มา ผมก็จุดธูปสิบหกดอกนะครับ บอกเจ้าที่เจ้าทางกลางแจ้งนะครับ ตอนนั้นเป็นตอนกลางคืน ผมก็จุดแล้วก็ ขอเจ้าที่เจ้าทาง จากนั้นก็เรียกเขาเข้าบ้าน โดยการจุดธูปห้าดอกนะครับ ก็เรียกเขาเข้าบ้าน พอเรียกเขาเข้าบ้านเสร็จปั๊บ ผมก็รับขวัญเลยนะครับ อันนี้คือ คือเรียกว่าเป็นประเพณีเลยว่าว่าได้นะครับสำหรับคนที่เลี้ยงกุมารทองนะครับ ข้อสำคัญก็คือได้กุมารทองมาวันแรกควรที่จะรับขวัญ กุมารทองโดยการเลี้ยงเส้นไหว้อาหารน้ำแดงหรืออะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อให้กุมารทองเนี่ย รักเราแล้วก็ได้กินแล้วก็มีพลังนะครับ เพื่อที่ให้กุมารทองเนี่ยรักแล้วก็รู้สึกว่าเราเนี่ยมีบุญคุณต่อเขา เขาก็จะแสดงฤทธิ์ออกมานะครับ อ่าพอผมถวายน้ำน้ำอ่า อันนี้ถวายน้ำเขียวเสร็จปั๊บเนี่ย เวลาผมเนี่ยผมได้มานะครับกุมารทองสององค์เนี่ยผมก็ถวายน้ำเขียวนะครับ ให้นะครับองค์ละขวดนะครับ แล้วผมก็จุดธูปทุกอย่างครบหมดนะครับจุดธูปหนึ่งดอกแล้วก็ท่องคาถา จากสำนักอาจารย์เมฆนะครับ และทีนี้ผมก็นอนนะครับนอน ฟังเพลงนะครับเปิดเพลงเปิดลำโพงไว้นะครับนอนฟังเพลงนอนไปสักพักหนึ่งผมได้ยินเสียงครับ ได้ยินเสียงมีคนเคาะนะครับเนี่ย เคาะโต๊ะเนี่ยแหละโต๊ะที่ท่านเห็นนี่แหละเนี่ยเนี่ยโต๊ะโต๊ะเนี่ยโต๊ะบูชากุมารทองนี่แหละนะครับ มีเสียงเด็กไม่ใช่เสียงเด็กดิมีเสียงคนมาเคาะนะครับ <coughs> ดังป๊อก คือผมไม่ได้หูฝาดครับระยะเผาขนนะครับเนี่ย คือ ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงห้องนอนผมนะครับ แล้วก็จะมีอ่า กุมารทองอยู่นะครับคือห้องนอนผมเนี่ยที่นอนผมเนี่ยจะอยู่ติดกับกุมารทองนะครับ ก็นอนนอนฟังเพลงนะครับพอนอนฟังเพลงไปผมก็ได้ยินเสียงมีเด็กมาเคาะนะครับ เคาะโต๊ะเนี่ยโต๊ะบูชากุมารเนี่ย เคาะป๊อก เอ้าผมก็รู้เลยอ๋อ แสดงแล้วเหรอลูกโชว์ลายแล้วเหรอลูกอ่าผมก็พูดไปเลยนะครับ ก็เวลาที่ท่าน ได้กุมารทองมาเนี่ยวิธีเลี้ยงเนี่ยนะครับ คือท่านต้องคุยกับเขาแบบเป็นกันเอง คือคนอื่นที่เอากุมารทองของอาจารย์เมฆไปเลี้ยงเนี่ยสั่งสั่งไปเลี้ยงเนี่ย ไม่ค่อยจะเจอเหมือนผมหรอกนะครับบางองค์ก็เงียบบ้างได้ไปเงียบเพราะอะไร เพราะเพราะว่าท่านไม่คุยกับเขานะครับ ท่านต้องคุยกับเขาแบบเป็นกันเองเหมือนลูกเหมือนเหมือนเด็กนะครับเหมือนเหมือนแบบ เป็นเด็กอะไรเงี้ยคุยหยอกเขาบ้างอะไรเงี้ยเล่นกับเขาบ้างนะครับเพราะว่าเขาก็เหงานะครับถ้าท่านคุยแบบเป็นกันเองเนี่ยกุมารทองก็จะเล่นกับท่าน อย่างผมเนี่ยสมมติผมได้มาเงี้ยผมก็จะบอกว่าอ้าวหนูหนูบุญโชคหนูบุญช่วยนะลูกนะ วันนี้มาทานอาหารนะลูกนะเนี่ยผมพูดอย่างนี้เลยนะวันนี้มาทานอาหารเลยนะลูกนะอ่าทานอาหารน้ำเขียวนะลูกนะเออทานแล้วก็จะเคาะอะไรก็ได้หมดนะลูกนะจะจะตีกองของพ่อก็ได้นะลูกนะตามสบายลูกเข้ามาบ้านแล้วนะลูกนะตามสบายนะลูกนะจะทำอะไรพ่อไม่ว่านะลูกนะเนี่ยผมพูดอย่างนี้เลยนะครับตอนผมได้มาเนี่ยสององค์เนี่ยเนี่ย ผมได้มาเนี่ยผมพูดอย่างนี้เลยนะครับแล้วพูดออกเสียงอย่างนี้ด้วยนะครับไม่ได้พูดในใจนะผมพูดออกเสียงให้เขาได้ยินเลยนะครับ แล้วแล้วแล้วผลปรากฏว่าเขาก็ทำจริงๆนะครับ <laughs> คือผมอนุญาตไงผมอนุญาตเขาเขาก็เคาะจริงๆนะครับอ่าอันนี้เรื่องจริงนะครับไม่ได้หลอกนะครับ ประสบการณ์นี่ล้นเหลือนะครับผมคือคือคลิปนี้เนี่ยผมบอกตรงว่า ไม่อยากจะพูดเท่าไหร่เรื่องประสบการณ์นะครับแต่ว่าจะมารีวิวนะครับรีวิวให้ท่านเห็นเฉยๆนะครับว่าเรา เรามีกุมารทององค์ใหม่นะนะครับแล้วกุมารทองสี่องค์นี้ผมจะไม่ขายนะครับอ่าดูใกล้ๆเลยนะครับ สวยนะครับกุมารทองของอาจารย์เมฆสวยทุกองค์นะครับดู นะครับเนี่ย มียันมีอะไรด้วยนะครับเห็นไหมนะครับสวยนะครับ คือบอกตรงว่าสวยมากนะครับ อาจารย์เมฆทำมาได้ดีมากนะครับผมชมเลย แล้วแกมีวิชาจริงนะ แกไม่ได้ ไม่ได้หลอกลวงนะนะครับอันนี้เรื่องจริงอันนี้องค์องค์ครูนี่มักจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากองค์ครูมันแกะยากนะครับ แต่ผมก็ชอบนะมันดั้งเดิมดีมันไม่เหมือนใครดีนะครับองค์ครูเนี่ย นะครับเนี่ยดูแต่ละองค์นะครับ แล้วผมจะบอกให้นะกุมารทองสมัยนี้เนี่ย มันหาซื้อแบบมีดวงจิตเนี่ยยากนะครับผมบอกตรงยากมาก คุณโดนเขาหลอกแน่นอนนะครับแล้วผมบอกให้นะคนที่จะบูชากุมารทองเนี่ย เห็นวัดนู้นวัดนี้ดังอะไรเงี้ยแล้วอยากจะไปเช่ามาอะไรเงี้ย ผมจะแนะนำให้ว่า กุมารทองที่มีดวงจิตแล้วแบบเป็นเด็กมาเคาะบ้างทำของตกอะไรได้เนี่ย มันไม่ค่อยมีหรอกครับสำหรับพระสงฆ์ที่จะ ปลุกเสกให้มีดวงจิต คือหมายความว่าถ้าเกิดเป็นกุมารทองที่ออกมาจากวัดเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเป็นกุมารทองที่เป็นมงคล นะครับ คือเป็นกุมารทองที่แบบเหมือนพระเครื่องอ่ะ คือแบบกุมารทองปล่อยออกมาก็จากวัดก็จะเป็นแบบ เหมือนพระเครื่องอ่ะพูดง่ายๆนะครับไม่มีดวงจิตนะจะเหมือนพระเครื่องแบบเล่นกันบ้างอะไรเงี้ยแบบเล่นพระอะไรเงี้ยก็จะมีราคาอะไรเงี้ยคือแบบ คือมันเป็น เป็นแบบ ไม่เหมือนสมัยเก่าอ่ะที่สมัยเก่าจะมีแบบกุมารทองพอถ้าเป็นกุมารทองปั๊บเนี่ย ก็จะมีดวงจิตถูกไหมแต่ละองค์ก็จะมีดวงจิตแต่สมัยนี้เนี่ย เวลาเวลา ทางวัดเขาสร้างมาเนี่ยเขาสร้าง เพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปทำบุญถูกไหม พอเอาเงินไปทำบุญเขาก็สร้างกุมารทองขึ้นมา พอกุมารทองที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยถามว่ามีดวงจิตไหม ผมบอกให้เลยว่าไม่มีดวงจิตครับ อันนี้รับประกันว่า ประมาณประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวจะคาดเดาให้ให้ฟังประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกุมารทองที่ออกมาจากวัดเนี่ยมักจะไม่มีดวงจิต อันนี้สำหรับคนที่อยากได้กุมารทองแบบมีดวงจิตนะ ผมไม่แนะนำให้ซื้อกุมารทองที่ ออกมาจากวัดนะครับ ปลูกเสกโดยพระโดยอะไรเงี้ย ไม่ไม่แนะนำแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกุมารทองของ เกจิดังๆอย่างเช่น หลวงหลวงพ่อเต้อะไรเงี้ยหลวงปู่เต้อะไรเงี้ยหลวงพ่อเต้ <laughs> เรียกยากจังหลวงพ่อเต้คงคงทองนะครับแล้วก็หลวงปู่แย้มอย่างเงี้ยเอออันนี้น่าเล่นนะครับอันนี้เขามีประสบการณ์จริงแต่ถ้าเป็นพระวัดอื่นเนี่ย ผมไม่แนะนำนะไม่แนะนำให้เล่นต้องถ้าถ้าจะเล่นจริงๆก็ต้องเป็นพระที่ดังเฮ้ยไม่ใช่ ต้องเป็นกุมารทองที่มาจากวัดที่ดังแล้วก็มีประสบการณ์นะครับแล้วก็มีเกจิปลุกเสกที่มีชื่อเสียง ไม่ให้ท่านไปเอาวัดโคกอีเลิงโคกอะไรเงี้ยแนะนำว่า คือไม่มีดวงจิตแน่นอนนะครับอ่านี่เรื่องจริงนะครับเพราะว่าสมัยนี้เนี่ย พระส่วนใหญ่นะครับเขาปลุกเสกมาเขาเขามักจะไม่เอาดวงจิตไม่เรียกจิตกุมารทองนะครับให้อยู่ในหุ่นเพราะว่ามันอาจจะแบบ เป็นกรรมอะไรเงี้ยแบบ คือแบบเหมือนเรากักขังวิญญาณอะไรเงี้ยพระเขาก็เลยไม่ ไม่เรียกจิตเข้าหุ่นเข้าองค์อะไรเงี้ยแบบทำกุมารทองมีจิตเขาก็เลยไม่ทำนะครับ หรือไม่ก็พระก็อาจจะ ไม่มีวิชาในการเรียกจิตกุมารทองนะครับอันนี้ก็ ก็อยู่ที่ ให้ท่านคิดเอานะครับ คือผมบอกตรงว่า กุมารทองเนี่ย คำว่ากุมารทองเนี่ยก็คือกุมารทองนี่ก็คือว่าต้องมีดวงจิตนะครับต้องมีดวงจิตไม่ใช่ไม่มีดวงจิตนะครับถ้าไม่มีดวงจิตก็คือปูนปูนปลาสเตอร์เลยนะครับปูนปลาสเตอร์เป็น หุ่นธรรมดาที่ไม่มีดวงจิตอย่างนี้ไม่ไม่ควรเอามาเลี้ยงไม่ควรซื้อมา ไม่ควรเช่ามานะครับเพราะว่าท่านจะเสีย นอกจากท่านจะเสียตังค์ท่านก็เสียความรู้สึกด้วยนะครับแนะนำให้ท่านหากุมารทองที่มีดวงจิตนะครับแนะนำนะ ไม่ควรที่จะไปเอากุมารทองที่ไม่มีดวงจิตถามว่าพี่แล้วผมจะซื้อยังไง เออถึงถึงจะมีถึงจะได้กุมารทองที่มีดวงจิต ขั้นแรกเลยท่านไปร้านอย่างเงี้ยท่านก็ถามเขาก่อนว่า เออไม่ทราบว่ากุมารทองเนี่ย ที่ผมจะเช่าองค์เนี้ยมีดวงจิตไหมครับถามเขาก่อนเลย เขาถ้าเขาตอบมา ว่าไม่มีดวงจิตเราก็ไม่ต้องเช่านะครับอ่าก็ไม่ต้องเช่าแต่ถ้าเขาตอบว่ามีดวงจิตนะปลุกเสกแล้วมีดวงจิตจริงอันนี้เราก็เช่ามานะครับแค่นี้เองนะครับแล้วก็กุมารทองเนี่ย ตามเว็บไซต์นี่อันนี้ก็ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะกุมารทองตามเว็บไซต์อะไรเงี้ยอย่างกุมารทองอ่าอย่างเว็บสยามกุมารทองอย่างเงี้ย ผมบอกตรงว่าเว็บเนี้ย เขาขายกุมารทองของแท้ก็จริง แต่ว่ากุมารทองเนี่ยที่เขาขายเนี่ย มันไม่มีดวงจิตครับ อันนี้เรื่องจริงผมเคยไปถามเขาแล้วแล้วก็มีรุ่น แล้วก็มีน้องคนหนึ่งเขาก็ไปถามแล้วว่า พี่กุมารทองที่พี่ขายเนี่ยในอ่าสยาม กุมารทองเนี่ยมีดวงจิตไหมเขาบอกไม่มีดวงจิตแล้วแต่ศรัทธาว่างั้นนะครับ ฉะนั้นก็ก่อนที่จะซื้ออะไรก็ ถามเขาก่อนนะครับว่ามีดวงจิตไหมแต่ขออาจารย์เมฆนี่ผมบอกตรงว่ามีดวงจิตแน่นอน นะครับ ขออาจารย์เมฆนี่มีดวงจิตทุกองค์นะครับที่ท่านเห็นสี่องค์เนี่ย ทุกองค์มีดวงจิตหมดนะครับอันนี้ไม่ได้หลอกนะครับวันนี้ก็ตั้งใจมารีวิวนะครับ ตั้งใจมารีวิวนะครับกุมารทองแต่ละองค์นะครับ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องมั่งนะครับเพราะว่าไม่ได้เขียนสคริปต์คือแบบ นึกอะไรก็พูดอ่ะคือพูดง่ายๆนึกอะไรก็พูดคือ <laughs> ไม่ได้เขียนสคริปต์นะครับ ก็เลยพูดสะดุดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็มารีวิวให้เห็นนะครับ คือเวลาเราให้อาหารกุมารทองเนี่ยผมบอกตรงนะ ให้ต้องให้แบบ ของใครของมันนะอันนี้แนะนำนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่มีตังก็ ให้แบบรวมก็ได้นะครับ แต่ดีที่สุดคือให้ของใครของมันเขาจะดีเขาจะรักเรามากที่สุดนะครับถ้าเราให้ของใครของมันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณเท่านี้แหละนะครับมารีวิวให้ท่านเห็นอ่ะดูให้ให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับนี่ อันนี้หนูพายบุญอันนี้หนูบุญโชคอันนี้หนูบุญช่วยนะครับอ่าดูหนูบุญช่วยก่อนนะครับชัดๆนะครับ ขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะครับ อ่า นี่หนูบุญช่วยนะครับอ่าเป็นองค์ครูนะครับอันนี้ก็หนูบุญเก่งนะครับ กุมารทองของอาจารย์เมฆอันนี้จะบอกให้นะว่า ใครที่ซื้อกุมารทองหรือเช่ากุมารทองของอาจารย์เมฆไปเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถ้าท่านเลี้ยงตามผมอะ ยังไงท่านก็เจอเหมือนผมนะครับ เออพี่ผมเลี้ยงไปแล้วทำไมมันเงียบจังอะไรเงี้ยไม่เห็นมันอะไรเลยอะไรเงี้ยท่านท่าน คือท่านต้องทำแบบผมอะพูดง่ายๆอ่าทำเหมือน เหมือนผมอะคือทำเหมือนผมทุกอย่าง กุมารทองเขาจะขึ้นกับเรานะครับเลี้ยงกุมารทองกุมารทองขึ้นแน่นอน นะครับแล้วก็เจอจริงๆนะครับเขาจะมาเคาะมาอะไรให้เราเห็นแน่นอนนะครับ แล้ววิธีเลี้ยงทุกอย่างนะครับให้ท่านไปดูในคลิปอ่า อ่าวิธีเลี้ยงกุมารทอง อ่าวิธีเลี้ยงกุมารทองให้เฮี้ยนและแรงอันนี้ท่านไปดูได้เลยนะครับ แนะนำนะครับคลิปนี้เนี่ยถือว่าเป็นคลิปที่มีสาระนะครับถ้าท่านทำทุกอย่างตามคลิปที่ผมบอกนะครับ รับรอง ยังไงก็ ก็เจอนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้คือหนูพายบุญ อันนี้หนูบุญโชค อันนี้หนูบุญช่วย แล้วก็หนูบุญเก่งนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละนะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ